ครับ
แล้วก็ล่ำลืออีกว่า
สวัสดีครับผม
ดอกบัวที่นี่งามกว่าที่ใด
เพชรโชคมารายงานครับ
ถึงดอกบัวตูมจะงามเพียงใด
แม่ผมเลิกงานมาแล้วครับ
ก็งามสู้ข้าไม่ได้
ผมอยู่กับแม่ครับ
ใช่
สวัสดีครับรอกันลูกสวัสดีครับรอกัน
แต่ดอกบัวที่เหม็นตะลึง แถมโดนเต่าผากถุยใส่ด้วย
สวัสดีครับ ไม่ใช่อย่างนั้นลูกสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนลูก
เฮ้ย
สวัสดีครับครับเนี่ยดีมาก
บัวลอยอีกเลยวะ ทุกทีคนเดียวในบัวตูมพอหมุนก็โดนชาวบ้านจับลงหม้อลงน้ำนะเว้ย
แม่เพิ่งเลิกงานมาพี่น้องเพิ่งมาหอดรถต
ดอกบัวยังตกดอกบัวยังตกดอกบัวยังิตกดอกบัวยังตก
ด มาหอดก็ไปอาบน้ำก็ไปหับเพื่อนมา
จ้าบัวในตกแล้วก็โดนเต่าผากถุย
คิด เหตุงานไปก็คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดลูก ไม่เห็นหน้าลูกก็มีความสุขเลยพี่น้อง
ยังอยู่
เอ้
ไม่รู้มันเกิดอาเพศอะไร อยู่ๆก็มีแม่หญิงหายตัวไปทุกปี
เฮ้ ไปจ้า
นี่นางมาลัยก็หายไปอีกคน
ตะเรื่องมาเทตะไทยตะวีไม่ใช่
พอแม่มันได้ยินข่าวก็เป็นลมล้มไปเลย
ชโย
ฉันน่าสงสารมันจริงๆพี่
ประเทศไทยรวมน้ำเนื้อชาติไทย
หมายความว่า
เป็นประชารัฐ
แม่หญิงพวกนี้หายสาบสูญแล้วเหรอคะ
ประเทศของอุ๊ยยุงกัดแม่ ประเทศไทย มันกำลังหัดร้องเพลงพี่น้อง ประเทศไทย รวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประเทศของไทยทุกส่วน ใครเคาะประตู ใครเคาะประตูลูก
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน
ตุ่มตุ่มตุ่ม ใครเคาะประตู อ่ะตุ่มตุ่มแน่แต่แม่ฮะแต่แม่เลิกงานมาเนาะแนมหน้าแม่อยู่นั่นแหละพี่น้องบ่ไปไสเด้
สปอนเซอร์
สี่
ชื่นทุกความท้า
ยามมาเช้าแล้วหัวแม่จะไปเฮ็ดงานนะบ๊ายบายยกมือไหว้แม่พร้อม
ส่งต่อความสุขทั่วกัน
แม่ไปเฮ็ดงาน
รับแพ็กเกจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมูลค่า
ไม่ หน้าแม่ก็สุดขนาด หลัง เอ้ย แม่เพชรโชคเฒ่าแล้ว ว้าย ว้าย แค่นี้เด้อพี่น้อง พาเพชรโชคมาล่าเขานอนก่อน บ๊ายบายครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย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 สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ ครับ
ไทยเทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทย